สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พอล่าก็อยากกินเมนูหวานๆขนมหวานนะคะพอล่าจะมาทำวุ้นกะทิมะพร้าวอ่อนนะทุกคนพอล่าก็เตรียมไว้เรียบร้อยเนี่ยอันนี้เป็นพอล่านะดูเพื่อนมาแล้วก็มาปรับปรุงเอาเองว่าตัวเองชอบแบบไหนนะคะพอล่าก็เตรียมนะคะ ก็จะมีเกลือนะคะผงวุ้นนะคะหัวกะทิหางกะทิน้ำตาลน้ำมะพร้าวอ่อนและก็เนื้อมะพร้าวอ่อนนะกับน้ำเปล่านะคะ ก่อนอื่นพอล่าก็ขอผสมผงวุ้นกับน้ำเปล่าไว้ก่อนนะคะอันนี้พอล่าใช้ประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะ ตีผงวุ้นกับน้ำเปล่าให้เข้ากันนะคะ คนให้ละลายนะ ทิ้งไว้ประมาณ10นาทีนะคะ ค่อยไปลงมือทำนะคะ หัดทำนะคะทุกคน พอล่าหัดทำอยากกินเนาะหาซื้อไม่ได้ก็ทำเองนะคะ ไปดูเพื่อนบ้านอื่นๆทำแล้วก็นึกอยากนะคะ <laughs> เกิดกิเลสนะคะ ก็เลยมาลองทำเองเผื่อทำเป็นบ้างนะทำไม่เป็นก็ทิ้งแค่นั้นเองนะทุกคน หัดทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็เป็นเองนะคะกำลังใจล้นเหลือ <laughs> กองเชียร์เยอะแยะเลยนะคะ พลากตีวุ้นจนละลายนะคะครบ10นาทีเดี๋ยวค่อยไปชมกันนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ครบนะคะ นาทีแล้วพลาก็มาทำกันนะคะ ต้มวุ้นนะคะ เริ่มที่ไฟอ่อนนะคะ ต้องคนวุ้นไม่ให้หยุดนะคะ คนเรื่อยๆเลยค่ะนะคะ มือใหม่หัดขับค่ะทุกคน <laughs> ไปดูบ้านอื่นมานะคะ สูตรอาจจะไม่ตรงเป๊ะๆนะคะ พอล่าลองใช้สูตรของตัวเองนะคะ ตามความชอบนะคะ อยากกินนะคะ พอล่าก็จะใส่ด้วยหัวกะทิก่อนนะคะ ใส่อะไรก่อนหลังพอล่าไม่มีลำดับนะพอล่าก็จะใส่ตามสไตล์พอล่านะคะทุกคน จากนั้นก็ตามด้วยหางกะทินะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ คนเลยค่ะ ตามด้วยมะพร้าวอ่อนน้ำมะพร้าวอ่อนนะคะ คนเลยค่ะ แต่ช่องที่เขาสอนเขาก็ให้ใส่ตามลำดับนะ แต่พอล่าก็ มั่วลงเลยค่ะ <laughs> สูตรพอล่าลองดูว่าเป็นยังไงนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวก็ไปเทใส่ถาดเลยนะคะ พอล่าก็จะเทเลยนะคะทุกคน เห็นบางคนเขาก็ค่อยๆนะคะ ค่อยๆตักใช่ไหมคะ พอล่าก็เทราดเลยนะคะ อาจจะไม่ได้เต็มถาดนะคะ เพราะถาดพอล่าลึกมากเลยนะคะ ถ้าเขาเป็นฟองก็ช้อนฟองออกนะคะ หอมๆค่ะทุกคน ค่ะทุกคน วุ้นกะทิมะพร้าวอ่อนพอล่าก็ทำเสร็จนะคะ ก็พักไว้นะ 20 ถึงครึ่งชั่วโมงเนาะให้วุ้นเขาเซ็ตตัวแล้วค่อยมาตัดกันนะคะ ว่าจะทานได้ไหมหรือจะเป็นก้อนไหมนะคะ เป็นเมนูลองทำเดี๋ยวชมตอนต่อไปนะคะ ค่ะทุกคน วุ้นกะทิมะพร้าวอ่อนพอล่านะคะ ไม่ได้ครึ่งชั่วโมงหรือ 20 นาทีที่พอล่าทิ้งไว้นะคะ หลังจากนั้นพอเขาเย็นนะคะ ยังไม่เซ็ตตัวพอล่าก็เอาเข้าตู้เย็นไว้1คืนนะคะ <laughs> พอไม่หิวก็เลยไม่ทำกินก็ไว้ในตู้เย็นเลยนะคะ วันนี้ก็ได้เลิกนะคะ จะเอามาตัดนะคะแล้วก็เสิร์ฟนะคะ ดูสิเซ็ตตัวสวยงามมากหอมหอมค่ะทุกคนนะคะ หอมมะพร้าวอ่อนนะคะ เดี๋ยวพอล่าก็จะมาตัดอาจจะชิ้นไม่สวยก็คอยดูกันนะคะ มือใหม่หัดขับนะคะ ทุกคนเดี๋ยวพอล่าขอตัดแล้วแต่เสิร์ฟใส่จานนะคะ ซึ่งพอล่าทำทุกคนไม่ได้มีสูตรตายตัวนะพอล่าก็คิดเองใส่เอง adjust นิดๆหน่อยๆนะคะ อาจจะไม่เป๊ะๆเวอร์นะคะอันนี้สูตรทำทานเองตามสไตล์เรานะคะ ไม่ได้ทำขายนะคะ ถ้าใครจะเอาไปเป็นตัวอย่างทำก็ไม่ว่ากันนะคะ <laughs> ไม่สงวนสิทธิ์ค่ะ <laughs> แต่ไม่รู้จะเป็นเหมือนพอล่าหรือเปล่านะ <laughs> สูตรไม่แน่นอนนะคะ นุ่มเซ็ตตัวมากเลยค่ะซีเนี่ย อาจจะตัดไม่สวยนะคะทุกคน พอล่าก็ทำแบบของพอล่าเนาะนี่ค่ะ พอล่าจะอาจจะยังไม่ตัดหมดถาดนะคะ ตัดและทานไม่หมดเนาะ อาจจะชิ้นใหญ่เนาะไม่สวยงาม <laughs> ไม่ว่ากันเนาะแต่อร่อยก็พอเนาะไม่ได้ทำขาย <laughs> ไม่รู้พอล่าจะแคะยังไงนะคะ เพราะพอล่าไม่มีที่แคะอะค่ะ อาจจะมีหาไม่เจอไม่ได้ใช้นานนะคะ ชิ้นแรกอาจจะไม่สวยไม่เป็นไรนะคะทุกคน นี่ค่ะขึ้นมาเป็นวุ้นแล้ว <laughs> หวานมันมากเลยค่ะทุกคนนะคะ ค่ะทุกคนวุ้นกะทิมะพร้าวอ่อนง่ายๆสไตล์พอลล่านะคะทำออกมาก็หวานมันนะคะ อร่อยค่ะทำเป็นแล้วค่ะ อาจจะยังไม่สวยงามนะคะ เป็นทำครั้งแรกหัดขัดนะทุกคน แต่ชิมแล้วค่ะ หวานมันหอมมะพร้าวอ่อนมากเลยนะคะ ก็ตามสูตรของพอลล่าเองนะคะ <laughs> ไม่มีสูตรตายตัวนะทำทานเองนะคะ หัดทำเป็นเมนูแรกเลยในชีวิตเลยนะคะ ทุกคนนะคะ มาทาน วุ้นกะทิมะพร้าวอ่อนของพอลล่านะคะ อาจจะไม่สวยเหมือนพอลล่าบอกเลยนะคะ ทุกคนแต่อร่อยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ มาทานวุ้นกะทิมะพร้าวอ่อนกับพอลล่าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ